คลิปนี้ก็อยากจะมาแชร์ของที่เราใช้ติดอยู่กับบ้านนะใช้มา สาม ปีแล้ว แต่ว่าไม่เคยงอแงเลยนะคะ ก็คือเจ้ากลอน Digital door lock ตัวนี้ล่ะค่ะ ราคาก็อยู่ที่ไม่เกิน สามพัน แล้วแต่ช่วงเวลาว่ามีลดราคาหรือเปล่านะคะ และวิธีการปลดล็อกก็สามารถทำได้ถึง ห้า แบบด้วยกันนะคะ อย่างแรกก็คือปลดล็อกได้ด้วยลายนิ้วมือ ซึ่งก็ทำได้ง่ายๆเลย อย่างเราเนี่ยเป็นคนที่มือแห้ง เวลากดบางทีอย่างเวลาไปทำบัตรประชาชนเนี่ยลายนิ้วมือชอบไม่ขึ้นใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยไม่มีปัญหาเลย ซึ่งชอบมากจริงๆ วิธีถัดมาก็คือการปลดล็อกด้วยการกดรหัสนะคะ ก็ถ้านิ้วมือปลดล็อกไม่ได้ก็กดรหัสเข้า หรือว่าส่งให้เพื่อนให้เพื่อนกดเข้าก็ได้ อย่างที่สามก็คือการปลดล็อกด้วยการใช้การ์ด ซึ่งเขาจะมีการ์ดมาให้ในตัวอุปกรณ์ด้วย เราก็สามารถแจกจ่ายให้คนในบ้านได้เลย แล้วก็ปลดล็อกด้วยการใช้การ์ดเลย และอีกอย่างที่น่าสนใจคือการปลดล็อกผ่านแอปพลิเคชัน ตัวนี้พอเรากดปุ๊บ เราสามารถปลดล็อกประตูได้ทันทีเนาะ ทีนี้เราก็เลยอยากลองว่าแล้วถ้าเราไปไกลๆเนี่ย มันปลดล็อกได้ไหมแบบ อันนี้น่าจะประมาณเกือบ ยี่สิบ เมตรเลยนะคะ เราก็ลองกดปลดล็อกดู จริงๆเราก็ไปศึกษาแล้วนะว่าถ้ามันยังอยู่ใน range ของ Wi-Fi เนี่ย มันก็สามารถปลดล็อกได้เลย
เปิด
อันนี้ก็คือ
เปิดได้เหรอ
ปลดล็อกได้เลยนะ แต่ว่าถ้าเราอยากปลดล็อกจากที่ไกลๆ อย่างเช่น เราอยู่กรุงเทพอยากปลดล็อกประตูบ้านที่เชียงใหม่เนี่ย เราจะต้องซื้อตัวอุปกรณ์ Smart Gateway เพิ่มอีกตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งราคามันก็อยู่ประมาณพันต้นๆ แบบนี้เราก็จะสามารถปลดล็อกบ้านจากทางไกลได้เลย ทีนี้เรามาดูที่ตัวแอปพลิเคชันที่ใช้บ้างดีกว่า อันนี้ก็ชื่อแอป ที ที แอล Lock นะคะด้านล่างก็มีฟังก์ชันเยอะเลย เดี๋ยวจะไล่ดูไปทีละอันที่สำคัญ อันแรกก็คือ e-key อันนี้น่าสนใจมาก เพราะว่ามันสามารถส่งรหัสปลดล็อกไปให้เพื่อนเราได้ คือถ้าเรายังไม่มี Smart Gateway เพื่อปลดล็อกให้คนที่จะเข้ามา หรือปลดล็อกให้ช่างที่จะเข้ามาซ่อมบ้านอย่างเงี้ย เราสามารถส่ง e-key ไปให้เขาได้ กดไปที่ e-key ตั้งค่านะคะเสร็จแล้วมันจะเข้าไปในหน้าเนี้ยว่าให้ send key ได้ เรากดไปข้างล่าง พอกดปุ๊บ มันจะเข้าให้เราไปตั้งค่านะว่าจะส่งไปให้ใคร ซึ่งมันจะต้องใส่เป็นชื่ออีเมลหรือเบอร์โทร อันนี้เรากดให้ดูคร่าวๆนะคะ แล้วก็สามารถกำหนดได้ด้วยนะว่าอยากให้เขาเข้าได้ช่วงเวลาไหนถึงตอนไหนเนาะ อันนี้เราก็ตั้งว่าให้เข้าได้หนึ่งวันเลย จากวันนี้ถึงพรุ่งนี้ตอนเที่ยงนะคะ และเราก็กดส่งไปนะคะ พอส่งปุ๊บเขาก็จะให้กรอกว่าส่งไปที่อีเมลหรือเบอร์โทร เราก็กดส่งไป อย่างแรกเนี่ยฝั่งนั้นน่ะจะต้องมีแอป ที ที แอล Lock เช่นกัน พอเขามีปุ๊บ เขาก็จะสามารถกดปลดล็อกได้เลยจากมือถือเขานะคะ ซึ่งจะใช้ Android หรือ iPhone ก็ได้เนาะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ในจังหวะที่เขาเปิดเนี่ย เครื่องของเรามันก็จะเด้งเข้ามาเหมือนกันว่ามีคนเปิดประตูนะ ซึ่งเราก็จะรู้การเข้าออกของเขาเลยว่าเขาใช้เปิดปิดตอนไหนบ้างนะ เมนูถัดมาก็คือ Passcode นะคะ เมื่อกดเข้ามาก็คือเราสามารถตั้งรหัสผ่านได้นะ จะตั้งเป็นรหัสปลดล็อกแบบถาวรเลย หรือว่าแค่ชั่วคราวอย่างเช่นเพื่อนมาขอค้างบ้านให้เขาปลดล็อกรหัสเนี้ยได้แค่ สองสาม วันอ่ะก็ทำได้เหมือนกัน ซึ่งมันก็เหมาะกับการเป็นบ้านให้เช่าแบบนี้เหมือนกันนะ อันนี้เราก็จะลองตั้งดูว่าให้เข้าผ่านได้แค่ครั้งเดียว กดเข้าครั้งเดียวนะ ไม่สามารถกดซ้ำได้อีก มันก็จะมีรหัสส่งไปนะว่ารหัสในการปลดล็อกคือเลขอะไรนะ ตัวเครื่องอ่ะมันจะ generate ออกมาเอง และเราก็ส่งตัวเนี้ยไปให้เพื่อนเราเลย พอเพื่อนเราได้มานะ เพื่อนเราก็สามารถกดเลขตัวนั้นเพื่อปลดล็อกได้เลยนะคะ ซึ่งอันนี้เราลองกดปลดล็อกนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดชาร์ปข้างล่างด้วย ก็เปิดได้ไม่มีปัญหานะ ทีนี้เราลองกดอีกทีเลขเดิมเลยอ่าดูว่ามันให้เข้าครั้งเดียวจริงหรือเปล่า คราวนี้กดไม่ได้แล้วอ่าก็ไปเลือกใช้ตามความสะดวกของแต่ละคนได้เลยนะคะ ในเมนูต่อๆมาก็จะมีเรื่องการตั้งค่าการ์ด การตั้งค่า Fingerprint ซึ่งสองอันนี้จริงๆอ่าคงไม่ได้ไปสอนนะว่าทำยังไง มันจะมีขั้นตอนบอกแหละ พอเราไปกดดูเราจะทำตามหน้าจอได้หมดเลยแต่ที่เราอยากจะมาเล่าว่ามันเราชอบยังไงมากกว่าเนาะ ก็คือฟังก์ชันของ Record ซึ่งเราสามารถดูได้นะว่าใครเข้าบ้านเราบ้าง เวลาไหนกี่โมง แบบนี้จับผิดทุกคนได้หมดเลย <laughs> รู้การเคลื่อนไหวนะคะ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งนะที่เราอยากให้ดูก็คือเข้าไปใน Setting พอเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะมีคำว่า Auto Lock อยู่อันนี้เราสามารถตั้งค่าได้นะคะ ว่าเมื่อเราปิดประตูจะให้มัน auto lock ไหม ของเราเนี่ยเราตั้งให้ auto lock เลย พอปิดปุ๊บ เราจะเปิดเข้าไปอีกทีเราต้องปลดล็อกนะคะ แต่ว่ามันแล้วแต่คนนะว่าอยากได้ auto หรือไม่ auto แล้วก็ auto กี่วิก็ตั้งได้เช่นกันเนาะ อย่างอันนี้เราตั้งไว้ ห้า วิล็อกเลย หรือบางคนอาจจะตั้งให้นานกว่านั้น สามสิบ วิ หนึ่ง นาทีก็ทำได้เช่นกันนะคะ และเจ้าตัวนี้มันก็สามารถไปลิงก์กับอุปกรณ์พวก smart home ต่างๆนะ อย่าง Google Home คือเราไม่มีนะ แต่ตามความเข้าใจคือถ้ามันลิงก์ได้แปลว่าเราสามารถสั่งการด้วยเสียงก็ได้เช่นกันนะคะ เจ้าตัวนี้ก็คือใช้แบตเตอรี่นะคะ เอ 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 สี่ ก้อน จากที่ใช้มาเนี่ย เราติดอยู่ที่บ้านต่างจังหวัด กลับมาก็อาทิตย์ละครั้งใช้เดินเข้าออกไปข้างนอกรดน้ำต้นไม้ทำสวนไปไปมาแบตก็ใช้ได้ประมาณ แปดเก้า เดือนเลยนะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงนะว่าแบตใกล้หมด ในแอปเขาก็มีบอกเหมือนกัน คือในหน้าแรกที่เข้ามาเนี่ยมันจะขึ้นเลย ตอนนี้เราติดไว้สองบ้านเนาะ มันก็จะขึ้นมาว่าบ้านที่ด้านบนอะเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือเราใช้มา สาม ปีกว่า เราเปลี่ยนแบตไปสองรอบเท่านั้นเอง แต่ก็อย่างที่บอกว่าเราไม่ได้มาบ่อยนะ ถ้าเกิดเหตุการณ์ว่า เอ๊ะ แล้วแบตหมด แล้วเราไม่รู้ล่ะจะทำยังไงนะ เจ้ารุ่นเนี้ยมันก็จะมีตัวน็อตข้างๆมือจับตรงนี้นะคะ ก็ให้เอาไขควงเนี่ยมาไขออก ซึ่งเราก็ไขไว้แล้วนะ แล้วก็ดึงตรงนี้ออกมา แล้วเขาก็จะมีกุญแจตัวนี้แหละให้มานะคะ สอดเข้าไป ตอนแรกถ้าเรายังไม่บิดอ่ะ มันยังเปิดไม่ได้นะคะ เราบิดกุญแจก่อน มันก็จะสามารถเปิดได้เหมือนประตูปกติเลย อ่า ซึ่งตัวนี้เราขอบอกเลยว่า work มากจริงๆนะคะ ตอนนี้เราก็เห็นว่าเขามีรุ่นใหม่ออกมาแล้วนะ มันจะสามารถเปิดได้ง่ายขึ้นด้วยการแค่กดเปิดปุ่มข้างหน้า ไม่ต้องไปเอาไขควงมาไขนะคะ แล้วก็ใช้กุญแจนี่แหละไขได้เหมือนเดิมเลย แล้วก็เรื่องความทนก็ขอบอกว่าทนจริงเราติดไว้ใต้ชายคาประมาณนี้นะ ก็คือกึ่งกึ่ง semi outdoor ก็ไม่มีปัญหานะ สนิมไม่ไม่เคยเจอ ฝนตกมีสาดมาบ้างนิดๆหน่อยๆ แต่ว่าไม่มีปัญหาอะไรนะคะ โดยรวมเรียกว่าเจ้าตัวนี้ไม่ดื้อไม่งอแงจริงๆ ถ้าใครสนใจก็เหมือนเดิมนะ เราใส่ลิงก์เอาไว้ด้านล่าง มีทั้งรุ่นที่เราซื้อแล้วก็มีรุ่นใหม่ที่เขาอัปเกรดมาแล้ว อันนี้ก็ลองไปถามร้านเขาดู รู้สึกว่าเรื่องของเฟิร์มแวร์อะไรก็มีการอัปเดตที่ดีขึ้นด้วยเนาะ วันนี้ก็ขอไปก่อน เดี๋ยวคลิปหน้ามารีวิวของอื่นๆใหม่ ถ้าคลิปนี้พอจะมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub นะคะ แล้วไว้เจอคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ